สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว กบยางตีนโตไทยแบรนด์นะครับ กบยางตีนโตไทยแบรนด์เนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนกบยางตีนโตทั่วๆไป นะฮะ คุณภาพเนื้อยางก็ เนี่ยฮะ ก็ถือว่า ทนทานใช้ได้ นะครับ <coughs> เอกลักษณ์เด่นที่เราไม่เหมือนใครนะฮะคือนี่ฮะ ดูจากช่วงขา สังเกตช่วงขานะฮะ องศาของขาเนี่ย มีองศามากขึ้นก็คือมันถ่างมากขึ้นนั่นเองนะครับ ถ่างมากขึ้นได้ดียังไงเดี๋ยวเรามาดู นี่เลย เราต้องยอมรับก่อนนะครับว่าบ้านเราเนี่ย ในบ้านเราเนี่ยตกปลาเนี่ย การใช้ตีนโตเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วถ้าหวังผลจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใส่ชุดโครงเบ็ดเข้าไปเนี่ยอาจจะ1หวังผลได้สูง2ก็คือ มันทนกว่าก็คือการขาดของขาหรือว่าการเสียหายของตัวบอดี้กบเนี่ยจะน้อยกว่านะฮะ แล้วก็นี่ฮะจุดเด่นของเราก็คือสังเกตช่วงขา ที่มีความถ่างสังเกตนะครับ จะอยู่ระหว่างตัวเบ็ดพอดี เนี่ยฮะ ดูตัวเบ็ดแล้วดียังไงเวลาขาออก action เวลาขาตีน้ำ นะครับ ก็คือขาตีน้ำได้เต็มที่ ขาตีน้ำได้เต็มที่ action ออกได้เต็มที่ นะครับก็คือไม่เสีย action นั่นเอง ใส่โค้งลวดเข้าไปก็ไม่เสีย action นะครับนั่นคือข้อดีของเรา นี่นะครับ คุณภาพก็ถือว่า โอเคฮะ งานชิ้นนี้ต้องบอกก่อนนะฮะเป็นงาน ไทยทำแล้วก็ดีไซน์ขึ้นมาเองนะดีไซน์ขึ้นมาใหม่เพื่อ ประโยชน์และการใช้งาน นะของนักตกปลาบ้านเราโดยเฉพาะเลย นะฮะ โอเคครับผม แล้วก็ยังไง ก็ลองติดตามกันดูครับ